ดูด่วนเอเชียลุ้นได้โควต้าบอลโลกเป็นสิบทีมช้างศึกโอกาสได้ไปมีมากขึ้นจริงไหมคลิปนี้มาคุยกัน ส่วนอีชิอิทำงานหนักต่อก่อนเจอเติร์กด้านฮัตสันของดีลุ้นอยู่ไทยลีกต่อเกิดอะไรขึ้นติดตามได้ในคลิปนี้ครับสวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยนะครับคลิปนี้ก่อนเข้าสู่เนื้อหาเช่นเคยนะครับแนะนำนี่เลยนะเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรนเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกรนเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่นสิบห้าบาทขายแล้วนะครับใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm นะครับคลิปนี้ช่วงแรกขออัปเดตเรื่องราวความเคลื่อนไหวของทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดใหญ่กันหน่อยนะครับถึงแม้ตอนนี้จะไม่ได้มีความเคลื่อนไหวอะไรมากนะครับเพราะอยู่ในช่วงเทศกาลสงกรานต์แต่อิชิอินะครับเฮดโค้ชช้างศึกก็เดินสายนะครับไปดูฟุตบอลไทยลีกอย่างต่อเนื่องนะครับไปส่องฟอร์มนักเตะไทยที่มีลุ้นที่จะติดทีมชาติไทยในช่วงฟีฟ่าเดย์เดือนมิถุนายนที่กำลังจะมาถึงนี้นะครับแป๊บๆเดี๋ยวก็ถึงแล้วนะเพราะว่าเดือนมิถุนายนเนี่ยเป็นเกมสำคัญนะเพราะทีมชาติไทยเราจะต้องไปเยือนเติร์กเมนิสถานคู่ต่อสู้โดยตรงในการลุ้นไปเอเชียนคัพรอบสุดท้ายซึ่งนัดเนี้ยโอ้โหอิชิอิต้องหวังถึงสามคะแนนนะครับห้ามแพ้เป็นอันเด็ดขาดเพราะมันส่งผลต่อการเข้ารอบนะครับซึ่งเดี๋ยวให้จับตาดูนะครับว่ารายชื่อผู้เล่นที่จะประกาศกันในช่วงเดือนมิถุนายนในฟุตบอลเอเชียนคัพรอบคัดเลือกเนี่ยจะมีใครติดเข้ามาบ้างซึ่งช่วงนี้เนี่ยนักเตะไทยหลายๆคนก็ฟอร์มดีนะครับก็มีโอกาสที่จะติดทีมชาติไทยก็เดี๋ยวรอดูอีชิยังคงทำงานหนักอย่างต่อเนื่องนะครับช่วงที่ผ่านมาอาจจะโดนวิจารณ์เยอะในหลายๆเรื่องซึ่งอีชิก็รู้แล้วนะครับเชื่อว่าในเกมเจอเติร์กรูปแบบของทีมชาติไทยน่าจะดีขึ้นกว่านัดเจอศรีลังกาแล้วก็อัฟกานะครับก็เดี๋ยวรอลุ้นกันรอติดตามทัพช้างศึกทีมชาติไทยกันยาวๆนี่คือรายการสำคัญนะครับนอกจากนี้แน่นอนครับช่วงนี้อาจจะไม่ได้มีอะไรแต่เฮ้ยผมนั่งอ่านข่าวในโซเชียลปรากฏว่ามีข่าวหนึ่งที่น่าสนใจครับคุณผู้ชมซึ่งมันเป็นส่งผลโดยตรงต่อทีมชาติไทยก็มีรายงานว่าฟุตบอลโลก สองพันสามสิบ เนี่ยมีโอกาสที่จะมีการเพิ่มโควต้าคุณผู้ชมเป็นหกสิบสี่ทีมอืมเป็นหกสิบสี่ทีมนะคือในบอลโลกที่กำลังจะมาถึงเนี่ยก็มีการเพิ่มเลยใช่ไหมแต่ในปี สองพันสามสิบ จะเพิ่มมากกว่าปัจจุบันเนี่ยเอเชียเราเนี่ยได้โควต้าคือแปดบวกหนึ่งทีมใช่ไหมหนึ่งทีมไปเพย์ออฟแล้วก็แปดทีมที่จะได้ไป เล่นในส่วนของบอลโลกก็มีญี่ปุ่นได้ไปและอินโดเนี่ยยังคงลุ้นอยู่ ล่าสุดเนี่ยเป็นเมนสแตนนะเขาออกมาคำนวณเล่นๆถึงข่าวนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าฟุตบอลโลก สองพันสามสิบ เพิ่มโควต้ารอบสุดท้ายเป็น หกสิบสี่ ทีมจริงเนี่ย ปรากฏว่าทางเมนสแตนเนี่ยเขาวิเคราะห์ว่าเอเชียเนี่ย จะได้โควต้าเพิ่มเป็น สิบเอ็ดบวกหนึ่ง ทีม เท่ากับว่า จะได้โควต้าเพิ่มมาประมาณ สี่ ทีมด้วยกัน สิบเอ็ดบวกหนึ่ง ทีมในการไปบอลโลกโซนเอเชียเนี่ยมันเยอะขึ้นนะคุณผู้ชมมันเยอะขึ้นกว่าแต่ก่อนเยอะมาก ซึ่งมันก็มีโอกาสเป็นไปได้นะฟุตบอลโลก สองพันสามสิบ นี่เขากำลังหารืออยากให้หลายๆชาติได้เล่นบอลโลกมากขึ้น สิบเอ็ดบวกหนึ่ง ทีมคือหนึ่งทีมไปเพย์ออฟ สิบเอ็ด ทีมไปเล่นแบบอัตโนมัติ ถ้าถามว่าทีมชาติไทยเราจะมีโอกาสมากขึ้นในการลุ้นไปบอลโลกหรือเปล่า ก็ต้องยอมแล้วว่ามีมากขึ้นแต่ถ้าถามว่าจะได้ไปเลยไหมผมก็มองว่ายังยากอยู่นะครับ เพราะขนาด สิบแปด ทีมคัดบอลโลกรอบเนี่ย เรายังไม่ได้ไป เพราะฉะนั้นเนี่ย ก่อนจะถึง ฟุตบอลโลก สองพันสามสิบ เราต้องเตรียมทีมดีๆและผ่านเข้าไปเล่นในคัดบอลโลกโซนเอเชียรอบสุดท้ายได้ก่อนนี่คือเป้าหมายใหญ่และต้องทำตั้งแต่วันนี้นะครับคุณผู้ชม เราหวังเราหวังแต่เราไม่ได้ไปคัดเอเชียรอบสุดท้ายมันก็ไม่ได้ไป แต่ถ้าเกิดเราได้ไปคัดเอเชียรอบสุดท้ายเนี่ย ผมเชื่อว่ามันก็มีโอกาสทั้งนั้นแหละมีโอกาสที่เราจะได้นักเตะลูกครึ่งที่เขากำลังลังเลลังเลแต่พอมีคำว่าบอลโลกเราอาจจะได้เข้ามาเสริม อ่าเพราะว่าหลายๆคนก็อยากจะไปบอลโลกสักครั้งในชีวิตใช่ไหมล่ะเหมือนอินโดนีเซียที่เขาดึงมาได้เพราะว่าเขามีเป้าหมายในการไปบอลโลก อ่ารอลุ้นแล้วกันแต่ย้ำอีกครั้งว่าถ้าจะไป ทำแบบเดิมไม่พอนะครับรากฐานที่มีไม่พอและผมยังบอกเสมอว่าถ้าเราจะได้ไปบอลโลก เราต้องไปชุดเยาวชนก่อนชุดเยาวชนเนี่ย เรายังไม่ใกล้เคียงเลยชุดใหญ่ ก็ยังยากอีกมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถามว่าอยากจะไปไหมในปี สองพันสามสิบ เราต้อง วางรากฐานทำอะไรให้เป็นชิ้นเป็นอัน ตอนนี้กว่าจะถึงปี สองพันสามสิบ มันเหลืออีกหลายปีเพราะฉะนั้น ต้องทำหลายๆอย่างให้ฐานมันแข็งแกร่ง แล้วเดี๋ยวเชื่อว่ามันจะส่งผลต่อยอดพีระมิดที่ดีเองนะครับ ก็รอดูแล้วกันเดี๋ยวถามว่าถ้ามันเป็น สิบเอ็ดบวกหนึ่ง ทีมเนี่ย มันก็มีโอกาสหมดแหละนะ เออนะครับแต่มันก็ยากสำหรับทีมชาติไทยเพราะเดี๋ยวชาติอื่นๆอย่างที่ผมพูดเสมอว่าเขายกระดับมากันหมดแล้วไทยต้องเดินให้เร็วกว่านี้ ไม่ใช่เดินและย่ำอยู่กับที่แบบนี้เราต้องเดินหน้าบ้างอันนี้คือสิ่งที่แฟนบอลชาวไทยอย่างเราอยากจะสื่อไปยังผู้เกี่ยวข้องว่าเฮ้ยทำให้ทีมชาติไทยเราเนี่ยมันเดินหน้าทั้งตัวนักเตะทั้งตัวโค้ชทั้งตัวทีมงานนะครับก็รอดู ส่วนชาติอื่นถ้าเกิดเขาเพิ่มโควต้าบอลโลกเป็นหกสิบสี่ทีมเนี่ยเอเชียได้ สิบเอ็ดบวกหนึ่ง ใช่ไหมยุโรปจะได้ยี่สิบสี่ทีม แอฟริกาจะได้ สิบสองบวกหนึ่ง ทีม อเมริกาเหนือได้ แปดบวกหนึ่ง ทีมอเมริกาใต้ได้ เจ็ดบวกหนึ่ง ทีม แล้วก็โซนโอเชียเนียเนี่ยได้ สองบวกหนึ่ง ทีม หลายคนก็บอกเฮ้ยถ้าเราอยากได้ไปนะทำตามที่พี่จอมบอบูบอกย้ายไปโซนโอเชียเนีย สองบวกหนึ่ง ทีมเนี่ยทีมชาติไทยมีโอกาสได้ไปมากที่สุดออสเตรเลียยังย้ายมาเอเชียได้เออแต่มันเรื่องยากนะก็เป็นแก๊กที่เขาเอามาพูดคุยกันนะครับอ่ะเรื่องของทีมชาติไทยก็ประมาณนี้ เดี๋ยวมีอะไรก็จะมาอัปเดตนะครับเชื่อว่าน่าสนใจหลังจากนี้เขาบอกว่า หลังจากจบช่วงสงกรานต์เนี่ยทางสมาคมกีฬาฟุตบอลเนี่ยเขาจะมีการประชุมแนวทางการทำทีมชาติไทยในแต่ละชุดโดยเฉพาะการสร้างชุดเยาวชน บอลโลกที่เราจะโอกาสได้ไปใกล้เคียงสุดคือบอลโลกชุดเยาวชน ยู สิบเจ็ด ที่กาตาร์เป็นเจ้าภาพห้าปีติดแข่งแบบปีต่อปีซึ่งผมมองว่าเราต้องโฟกัสตรงนั้น เราต้องทำทีมเยาวชนให้ได้ไปก่อนแล้วค่อยมาว่ากันถึงชุดใหญ่ ถ้าชุดเล็กได้ไปแล้วเนี่ยเชื่อว่าเดี๋ยวมันก็มีโอกาสขึ้นมาต่อชุดใหญ่นะครับแต่ตอนนี้ถ้าเรายังเป็นแบบนี้เรายังย่ำอยู่กับที่เรายังแรงไม่พอ เล่นเจ็ดสิบนาทีแรงหมดเรายังไม่มีนักเตะที่คุณภาพเพียงพอ เราก็ไม่ต้องหวังแล้วครับคุณผู้ชมโค้ชเราก็ต้องผลิตให้เยอะด้วยนะอ่ะก็ฝากกันนะครับจากนั้นคลิปนี้ปิดท้ายกันที่เรื่องราวของแอนโทนีฮัสซันกันหน่อยนี่คือโค้ชที่เพิ่งอำลา บี จี ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับแฟนบอล บี จี เสียดายนะเพราะฮัสซันกำลังทำทีมได้ดีเลยนะครับล่าสุดฮัสซันเปิดใจบอกไม่คิดว่าเคยเสียใจมากเท่านี้มาก่อนเมื่อถึงเวลาต้องลาทีม บี จี ตลอดอาชีพที่ผ่านมา บี จี เป็นทีมที่ผู้เล่นน่าทึ่งมีแฟนบอลที่ยอดเยี่ยมมีทีมงานสตาฟที่ดีและซื่อสัตย์ ภูมิใจกับตอนที่เขาอยู่ บี จี ได้สร้างผลการแข่งขันและผลงานที่น่าพอใจ บี จี จะอยู่ในใจของฮัสซันตลอดไปรักนักเตะทุกคนพวกเขาเป็นพวกที่มี character หัวใจนักสู้จงเดินหน้าต่อนี่คือการ อำลาของทีมของโค้ชที่เอฟเฟกต่อนักเตะ บี จี นะครับนักเตะ บี จี หลายๆคนเนี่ยโพสต์ถึงแอนโทนีฮัสซันอย่างมากแสดงว่า เขาเป็นโค้ชที่มีฝีมือดีและได้รับการยอมรับสุดๆและผมก็เห็นว่าฮัสซันเองเนี่ย เหมือนอินกับบอลไทยไปแล้ว มีโอกาสได้เห็นฮัสซันในการคุมทีมต่อล่าสุดก็ไปดูการท่าเรือใช่ไหมแต่ก็ยังไม่ได้การพูดคุยอะไรหรอกแต่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยฮัสซันเนี่ย เป็นโค้ชที่หลายๆทีมใหญ่ในไทยลีก ถ้าสนใจอ่ะไปพูดคุยได้นะผมว่าโค้ชคนนี้ไม่ธรรมดา มีแนวคิดที่ดีแล้วก็ มอบ passion ให้กับ นักเตะได้ดูปลุกนักเตะ บี จี จากหลายๆคนที่ดูเหมือน passion หมดไปอ่ะกลับมาเล่นได้ดีหลายๆคนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยทีมใหญ่ๆอ่ะท่าเรือเนี่ยผมว่าฮัสซันเนี่ยเหมาะ นะลองพูดคุยกันได้น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องราวของแอนโทนีฮัสซันนะครับส่วน บี จี ต้อง move on แน่นอนนะครับก็ต้องเนี่ยแหละลุ้นกับพี่บอยสุประชัยคมศิลป์แล้วก็ไม่รู้ว่าฤดูกาลหน้าจะหาโค้ชคนใหม่มาหรือเปล่าก็รอติดตามนะครับอ่ะเรื่องราวในคลิปนี้ของฟุตบอลไทยประมาณนี้แล้วก็สุขสันต์วันสงกรานต์นะครับไปเล่นน้ำกันก็ มีสติแล้วก็เล่นกันให้สนุกแล้วกันนะครับเป็นช่วงเวลาพักผ่อนของแฟนฟุตบอลชาวไทยก็มีความสุขกันเยอะๆนะครับคลิปนี้ก่อนจะไปนี่แนะนำนี่เลยนะครับเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกรเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่นสิบห้าบาทขายแล้วนะครับใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm คลิปนี้ไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ